สวัสดีครับ จัมโบ้ครับ มาอีกแล้ว วันนี้จัมโบ้มาที่จังหวัดจันทบุรีมาบ้านนะ กลับมาบ้าน นะครับ ไม่มีเหงาไม่มีซึมเล่นตลอด แทะอย่างเดียว เล่นตั้งแต่เช้าครับ ดูครับ ความสนความน่ารัก เขาจะเล่นได้เล่นดีครับ เล่นไม่มีบ่นไม่มีเหนื่อย นี่ครับ ดูครับ จัมโบ้ จัมโบ้ มองกล้องโลกแล้ว จัมโบ้ จัมโบ้ หมาพันธุ์ปอมตั้งชื่อจัมโบ้ ตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่านิ้วก้อยนิดนึง จัมโบ้ มาหาพ่อแล้ว จัมโบ้ แล้วมานี่ มานี่แล้วลูกแล้ว นี่ตั้งให้เห็นเลย น่ารักมาก ก็จะเล่นแบบเล่นจนแบบพลังเขาเยอะมาก เล่นจนเขาเบื่อจนเขาหลับไปเอง ถ้าไม่ให้หยุด ไม่มีทางหยุด นอกจากเขาเหนื่อย นี่ครับ อายุ2 เดือน เหมือนลิงครับ เหมือนลิง เล่นน่ารัก ความน่ารักเต็มร้อย ความซนก็เกินร้อยครับ ดูครับ หน้าเหมือนลิงเลย จัมโบ้ จัมโบ้หนูมองกล้องลูก หนูแทะทำไมลูก ปอกคอ น่ารักมากครับ เขาจะเหมือนลิงแปลงร่างเป็นหมา ซนมาก มาแล้ว แทะอย่างเดียวคือเขาเกิดมาเพื่อแทะ กำลังคันฟันนะฟันกำลัง กัดมือเจ็บมาก นี่ครับ ความน่ารัก ความน่ารักของเขา จัมโบ้ จัมโบ้มองกล้องเลย กดติดตามช่องจัมโบ้เนี่ยนะครับ Happy Family ของ ลงหวยบ้าง ลงของจัมโบ้บ้าง นะ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ จัมโบ้ขอบคุณมากแล้ว ขอบคุณก่อนลูก ขอบคุณคนดูก่อนแล้ว ขอบคุณครับ